เครื่องตัดหญ้า น้องเล็ก ในกลุ่มคลัทช์ใหญ่ Iseki C สามสิบห้า มันคือ Kawasaki TD สามสิบสาม ครับ Kawasaki TD สามสิบสาม ตั้งอยู่ที่เซียงกง ใครๆก็ไม่หยิบ สายน้ำมันเปื่อยขาด เราเปลี่ยนใหม่ เอาตรงรุ่นแท้มาเท่นใส่เข้าไป ลูกบิดก๊อกน้ำมันหัก เราเปลี่ยนใหม่ มือเร่ง มือเร่ง ถูกของแข็งทับหัก เราเปลี่ยนใหม่ เช็คคาบู ทำความสะอาด มาดูกัน เปิดสวิตช์หลังเครื่อง มีที่แฮนด์อีกที่หนึ่ง ดับสวิตช์ตรงไหนก็ได้ แต่ตอนเปิดต้องเปิดสองอัน ดับเครื่อง สตาร์ทใหม่ ดับเครื่อง ที่มือเร่งดับได้ เปิดสวิตช์ สตาร์ทใหม่ มาดูรอบเครื่องกัน ว่าเจ้าน้องเล็กในกลุ่มคลัทช์ใหญ่ จะมีพิษสงแค่ไหน Kawasaki เขามีดีของเขาครับ อีกที ดับเครื่อง Kawasaki Iseki C สามสิบห้า หรือ Kawasaki TD สามสิบสาม Kawasaki แรง กำลังดี รอบเยอะ ใครสนใจจัดได้ครับ ขอบคุณครับ